กอ่าแบ่งทีมอ่าพูด เหล็กหนึ่งกับเหล็กสองเด้อเอา อ่าครับเร็วปูน อ่า เอา <laughs> เอาเปิดเอานักกีฬาเคารพท่านผอ.โคลัมโบ สวัสดีครับอ่าโอเคลงสนามได้ ท่านผอ.โคลัมโบอยู่ไหน อ่าประตูพร้อมยัง โอเคประตูพร้อมยัง อ้าวนักเตะพร้อมหรือยัง ปีเริ่มเอาเลย เอาแล้วครับคู่เดือดโอ้โหลุดเดียวลุดเดียวลุดเดียว เอาละครับพักครึ่งแรกตอนนี้ ทุกทีมกำลังวางแผนเพื่อแก้หมากกัน โอ้โหอันนี้กำลังสร้างสปิริตกอดคอกันนะครับโอ้โหนะครับซ้ำเบ้า
พอตะวันเลิกจาก